ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาตามแนวทางของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์โค้งสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะก็ไปรับชมรับฟังจากอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะว่าจะมีแนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
น้ำหอมมาส่งให้
อืม
FC เฮาส่งให้แอดมินเฮาส่งให้
อืม
FC รับโชครับไส้รับทรัพย์ก้อนโตงวดวันที่ 1มีนาคมปี
อืม
2565 นี่
ค่ะ
รับทรัพย์รับโชครับไส้แน่นอน
ค่ะ
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ผมออดศักดิ์สิทธิ์ออดศักดิ์สิทธิ์ออดศักดิ์สิทธิ์เคยบอกพี่แอดมินและ FC ว่าปี 2565 เป็นพศใหม่
ค่ะ
จะนำชีวิตดีๆบันดลบันดาลชีวิตดีๆ ให้พี่แอดมินกับ FC เฮาประ
สาธุ
พบซบเจอสิ่งแต่เป็นมงคลในชีวิต
ค่ะ สาธุค่ะอาจารย์ค่ะ
เนี่ย นั่นแหละก็เลยให้ตัวเลขมงคลไป92 97 85อยู่นี่คือให้แล้วแตก
ค่ะ
ผมให้ปีใหม่ปีนี้มา3งวด
ค่ะ
4งวดผมให้ตัวเลข
อืม
มงคลไปคือ92กับ97แล้วก็85คือแตกแล้ว92กับ 97 ยัง85 แต่ว่างวดตองผมปล่อยตองงวดคือ15
ค่ะแต่ว่างวด ค่ะงวด ค่ะแต่ว่างวดนี้15ให้มันออกงวดนี้เด้อบ่ต้องให้มันนำก้น
กาผมคุยกับปู
ค่ะ
ระบบคือระบบสื่อสาร
ค่ะ
ตัวเลขกับยาคุยกับปูนี่
ค่ะ
คือกะให้แตกทันทีเลย 15 นี่แตกทันทีคืองวดวันที่1มีนาคมปี2565นี่ให้
แตกทันทีบ่ต้อง
FC เฮาความรับทรัพย์ก่อนโตแน่นอน
ค่ะบอกปู่
เข้าใจปะครับ
บอกปู่เด้อว่า
ครับครับครับผม
ปู่บ่เอาน้ำก้นเอาแตกเลยว่าซั่นเนาะเอาทันการ
ครับผม คือ กะถืออยู่ครับแต่ว่ามันเป็นงบหน่อยของรัฐบาลไทย
ค่ะ
คือผู้อยากจัดคู่อยากจัด85ไปนำก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ ค่ะ
71ก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
นี่หน้าผู้นี้ล่ะอยู่เฮียนนำกันเพิ่นเอามาให้เฮารับโชครับไส้
ค่ะ ค่ะ
FC เฮาเบิ่ง
เออค่ะ
เป็นโชคเป็นชัยก็เลยปู่ย่าเพิ่นอยากมาอยู่นำเฮาเอาโชคเอาชัยให้ FC เฮา
ค่ะ
ก็เลย สงน้ำหอม
ค่ะ
สงแป้งสมขมิ้นสม มีพญานาค ที่บูชามาแล้วก็มี ทางหาขันแปดแต่งให้ FC เฮารับโชครับชัยรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน งวด สิมานี่คือวันที่1นี่
ค่ะ
ตัวเลขผมก็ยังบ่เปลี่ยน
ค่ะ
ตัวเลขผมก็ยังบ่เปลี่ยนยังเป็นตัวเดิมอศักดิ์สิทธิ์ก็ยังให้ตัวเดิมมั่นใจว่าจะแตกแน่นอนคือออกทันทีรัฐบาลไทยเฮางบหน่อย
ค่ะ
งวดวันที่1มีนาคมปี 2565 นี่ครับผมคือผมขอให้ FC เฮาแล้ว
ค่ะ
ขอดอนปูตาเฮา
ค่ะ
ก็สิมีบุญและมีบารมีร่วมทำบุญร่วมกันกับอศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์ตัวเลขมงคลก็ยังยืนยันว่าปูนี่ยังให้ชุดเดียวแต่ว่าเป็นเลขตามก็มี
ค่ะ
คือให้จัดคู่กันไปคือ
ค่ะ
เพราะอย่างที่กันว่าให้ยังสี่ผมจะปล่อยเลขต่องวดบ่ได้
ค่ะ
คือจะให้เลขต่องวด ตัวเลขบางคนนี่ต่องวดให้ FC เฮาไปลงทุนบ่ได้
อืม
ให้ก็เลยให้มีต่องวดแล้วก็ให้ตาม
ค่ะ
ให้ติดตามช่อง
อืม
ของทีมงานของเฮาไปเรื่อยๆเพื่อรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนของรัฐบาลไทย
ทีมงาน ของ ของ ค่ะ
ลงทุนรัฐบาลไทยคือ ให้ FC เฮาเข้าใจง่ายๆจังซี่ให้ไปลงทุนลอตเตอรี่บ่ง่ายจังซี่เลยไปคือโค้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือบ่ต้องกัน
ค่ะ
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่บ่ต้องกัน
ค่ะ
บ่ต้องกันจังไดคือบ่ต้องกันก็คือจังเจอที่ไหนฟาดเลยลงทุนเลย
ค่ะ
คือเจ้านี่บ่ต้องกันไว้
ค่ะ
ก็ว่าบ่ต้องกันไว้คือผมให้715ลอตเตอรี่นี่ไปซื้อลงทุน 715คือมันเป็นงบน้อยของรัฐบาลไทยเข้าใจว่าครับผม
ค่ะ ค่ะ
คือ715ลอตเตอรี่นี่เข้าไปซื้อ715ไว้กับมันเข้ารางวัลที่ดึง ตรงกับ3ตัวหน้า
ค่ะ
มันก็ได้รางวัลที่1 6ตัวรถ
ค่ะ
บัดนี้เลขล่างมันอัตโนมัติคือผมเน้นล่าง
ค่ะ
มันสิตัดอยู่ในตัวของมันลอตเตอรี่นี่กันล่างออกมา15ก็รับทรัพย์อีกทันทีเลยเข้าใจป่ะครับผม
ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะอาจารย์เข้าใจ
คือตัวเลขมงคลนี่ที่ผมให้นี่เป็นงบน้อยของรัฐบาลให้ลงทุนเทียเดียวพร้อมรับทรัพย์ก้อนโต
ค่ะ
นั่นละครับพร้อมรับทรัพย์ก้อนโต
ค่ะ
เนี่ย
เออ
คือพร้อมรับทรัพย์ก้อนโตคือเฮาลงทุนทีเดียวก็เป็นงบน้อย
ค่ะ
ก็เน้นล่าง15คือเก่าคือเป็นตัวเลขมงคลปล่อยต่องวด
ค่ะ อืม
คือ71นี่ก็อยากเอามาจากข้างหน้านี่ครับผม
ค่ะ
ข้างหน้าคือ3 ตัวผู้มาครับผม
หาผู้มัก หาผู้มักก็ซื้อจัด
ก็85นี่ก็คือตามให้ FC เฮาตาม
ค่ะ
จัดคู่กันไปคือบ่ตามก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
กันว่าโอ้ยว่าสักชิดโอ้ยผมบ่ได้ตามกันว่า FC บางท่านคอมเมนต์มาโทรมาหาว่าโอ้ยว่าสักชิดว่าสักชิดเสียดายอยู่บ่ได้ตามกันว่าบางท่านก็ว่าโอ้ยตามอยู่
อืม ค่ะ เออเออก็
ก็มี FC บางท่านโอนเงินมาทำบุญนำก็ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลร่วมกับอศักดิ์สิทธิ์ได้แน่นอนครับผมคือผลบุญเฮานี่ได้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือผมก็บ่อยากพูดหลายว่าผลบุญมาได้มาจังใดแต่ว่าคือได้แน่นอน ผลบุญก็เอาง่ายๆคือเฮาให้เฮามีศีลเท่านั้นล่ะคือก็ได้แน่นอนผลบุญ
ค่ะ ค่ะ
คือยึดมั่นในศีลข้อห้า
ค่ะ ค่ะ
คือให้เข้าใจจังซี่ก็เลยสิมาเว้าเรื่องตัวเลขมงคล
ค่ะ
ให้ FC เฮา
อืม
ลงทุน715 15 71แล้วก็85แต่ว่าชุดเดียวงบหน่อยอยากลงทุนก็ง่ายๆคือลอตเตอรี่ก็ซื้อ15โลด
ค่ะ15
มันสิเป็นหยังก็อย่ามันสิตัวหน้า
แค่นั้น
ก็คือรับทรัพย์ทันทีเลย
ค่ะ
กันว่าภาษาบ้านเฮา
ค่ะ
ความรับทรัพย์ทันทีโลด
เออ
ของรัฐบาลไทยเฮางวดวันที่1นี่
ค่ะ15นี่ขอให้มาแบบ92นะอาจารย์เนาะคือว่า
ครับก็ผมก็มั่นใจจังซั่นล่ะ
มั่นใจเนาะอืม
ปู่ก็มั่นใจจังซั่นเพราะเพิ่นมาหาแล้วนี่คือเพิ่นมาเองบ่ได้เพิ่นให้ตัวแทนเพิ่นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือนี่ละ คืออีพ่อเฮากันว่าง่ายเพิ่นมาหาเฮามาจากเดือนพุทธาเพิ่นมาหาเฮา
ค่ะ
ว่าเฮาสิได้โชคแน่นอน
อืม
คือโตเพิ่นมาเองเป็นโตเนี่ยให้เฮาเห็นบ่ได้นี่ล่ะคือปู่เพิ่นมาหาเพิ่นให้ตัวแทนเพิ่นมา
อืม ค่ะ อืม
ตัวแทนเพิ่นสั่งตัวแทนเพิ่นมาพ่อเข้าใจว่าพี่แอดมินเพิ่นเว้านี่
ค่ะเข้าใจค่ะ
ดอนปู่ตาเฮานี่
อืมเข้าใจแล้วค่ะ รับทราบ
คือ ถูกต้องครับผมเนี่ยนั่นละก็เลยว่าปูเพิ่น
เดี๋ยว โอ้ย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 แอดลองจับดู
อันนี้ละ ปูเพิ่นมาเองบ่ได้
อืม
สิปรากฏตัวให้เฮาเห็นก็บ่ได้กลางเว้นเนี่ยเพิ่นก็เลยให้ ตัวแทนเพิ่นมาเขาเรียกตัวแทนปูมานี่ตัวแทนปูมา มาหาเพื่อจะให้มั่นใจว่าความรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนงวดวันที่1เนี่ย1มีนาคมปี 2565นี่
อืม เห็นนะ
ก็เลยว่าระบบสื่อสารเขาเรียกสื่อสารกับปู
เลขเรียงกัน
เนียน
เขาเรียกสื่อสารกับปูกับเลขสัมผัสกับเลขตัวเลขมงคล
อืม
แม่ถ่ายรูปไว้
ให้ FC เฮาเบิ่งปูเฮาคือสวงน้ำขอพรน้ำเพิ่นแล้วให้
อืม
FC เฮาพี่แอดมินจะสิได้รับโชคไปนำกัน
แม่ไงท้องนำ
เดี๋ยวเด้ออาจารย์อันนี้ เพิ่นเคล็ดลับคือว่าบ่ให้หงายท้องแต่ว่าแอดอยากให้
ครับครับครับ
FC เห็นเนาะ
เดี๋ยวว่างมันเดินนั่นเด้อฟ้าบ่ฮ้องเพิ่นว่าอ่ะ กันฟ้าบ่ฮ้องมันบ่ปล่อยนี่คือด้านหน้ามันครับนี่มันจะงับออกจังซี่เวลาเพิ่นจะกลับ
อืม อ่า อืม อืม
นี่กระด้านขามันนี่
อืมอืมเดี๋ยวอาจารย์นี่กล้องบ่เห็นต้องเฮาต้อง ขอ
สมัยตะกี้ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นครับผม
อนุญาต ขออนุญาตหงายท้องเลย ให้ FC เบิ่ง
มันแม่นบ่ล่ะครับ
แม่นขอเบิ่งซื่อๆเออ
แม่นค่ะเพราะว่าส่วนหลาย FC อยากเห็นเด็กอยู่ในท้องอยู่ท้องตรงท้องของเพิ่นไหมค่ะ
คือตามตำราเพิ่นบ่ให้หงายท้องดิแต่ว่าผมบ่ได้ทาแป้งอยู่ท้องดิ
บ่ท่าบ่ท่า
บ่ได้ทาแป้งบ่เป็น
คือ
เบิ่งเบิ่ง
หยังค่ะ
คือเฮานี่ <laughs>
เบิ่งว่างับอีแท้จังซี่แหมค่ะ
กันนั่นล่ะสมัยตะกี้ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นคุยกันนี่เอาไปแลกรถเก๋งได้
อืม
มีผู้ใดมีเตางับนี่เอาไปแลกรถเก๋งใส่ได้เด้ครับผม
อืม
เตางับ
อันจังใด
เออนั่น
เอา
จัง
ล่ะเออ
ขออนุญาตปูเพิ่นเด้อ
ว่าเต้างับ
เดี๋ยวอาจารย์ต้องจับให้เดี๋ยวพ่อสิจับเบิ่งเด้อ
เนี่ย
ค่ะ
เออจังซี่จังซี่จังซี่
นั่นเห็นบ่เห็นเลย
ว่าเป็นหยัง
เอามืออาจารย์ออกก่อนเออโอเคอ่ะ
บัดนี้
แต่ว่าสิทาแป้งบ่
บ่ทาค่ะบ่ทา
บ่ท่าบ่ท่าเอาของ
คือ
เอาของแท้เลยค่ะ
อืม
ก็นั่นล่ะเตางับสมัยตะกี้นี่เพิ่นว่าผู้เฒ่าเก่า
เดี๋ยวเอาให้เบิ่งเทละช่องก็ได้เดี๋ยวแม่
จ้ะจ้ะ
เอานี่ช่องอันนี้เอา
ผู้ เฮ็ดเก่าขว้างหลังผู้
ของพรพารวยก็แคปไว้เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอ เอาของโซะบัดนี้ อืม อืมเอาบัดนี้ของ
ปูเพิ่นมาหา
เดี๋ยวเพิ่งอาจารย์เอาของโทร
ว่าสิจับซอยสิจับซอย
เออเออเออสั่นคือเออ
นี่ คือปูเพิ่นมาหาเพิ่นสื่อสารเพิ่นมาเองบ่ได้
เออสั่นละ
สารปูตาน่ะเพิ่นขึ้นมาหาเฮาเองบ่ได้เพิ่นก็ต้องให้ตัวแทนเพิ่นมาสื่อสารเฮา
อืม อืม อืม
ว่าให้เฮานี่พร้อมสิมีรับโชค
เต้าอกหักกับเต้าพับนี่มันแตกต่างตรงไหนอาจารย์
มันจิมีภาพเดียวมันจิคว้างอยู่กลางเลย
อืมถ้าอกหัก
ครับผม
ถ้าเต้าพับนี่เต้างับโอ้เต้าหยังก็
เตาพับนี่สิมีสองพับพับบนกับพับล่าง
โอ้ ใส่พับล่างโอ้พับล่างพับ
ผู้เฒ่าผมถามผู้เฒ่า
โอ้ตัวนี้เอ้ยไอ้นี่คือเต้าอกหักบ่ค่ะ
พับ นี่คือขามันเจียงไปเบิดเลยครับนี่
บ่เต้
บ่นี่
ขาปูนี่ขาปูเล่านี่
าพับอันนี้
ปูนี่คือเต้าอกหักบ่ค่ะหรือวางใดนี่
เตาพับ
ติคือเห็นอกมาทาเพิ่นหัก
มันพับนี่พับนี่มันมีสองพับ
โอ
เออเขาว่า
้
แอดถ้าของจริงต้องมีสองพับว่าซั่นก็เลยสงสัยว่าพับใดอีกพับหนึ่งซั่นเด้อ
ถือกล่อง นี่ในพับด้านขาด้านขานี่ได้ครับผมนี่
โอ้ค่ะค่ะ
พับไว้นี่ครับเห็นบ่นี่พับไว้เวลาที่เดินมันก็ไขออก
อืม อืมใครออกเดินได้บ่เนาะพับไว้ดีปานนี้
นี่
ฮะ
ก็ละปู่เพิ่นมาสื่อสาร
อืม
ให้แล้วว่าเฮาสิพร้อมสิรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนไปหาปู่ตาเฮาศาลปู่ตาเฮา
อืม อืม
เพิ่นมาหาเฮาเองบ่ได้เพิ่นให้เว้าง่ายๆก็คือให้ตัวแทนเพิ่นมากันเว้าอย่างนึงคือให้บริวารเพิ่นมา
อืม อืม
กันเว้าให้ดีๆก็คือบริวารของเพิ่น
อืมค่ะ
อยู่นั้น เพิ่นเขาขึ้นมาหาเฮา
อืม ชัดนะ อืม
ผู้เฒ่าเพิ่นว่ากันผู้ใดมีเตาพับนี่เอาไปแลกรถเก๋งขี่สบายเลย
ค่ะ
อืม
คือมันมีแนวดีนะว่าง่ายมีดี
บัดนี้ ค่ะบัดนี้เอาหัวเพิ่นลงดูบัดนี้อาจารย์บ่เออ
แต่ผมเอามานี่ผมก็เห็นหัวเพิ่นทีเดียวนี่
ได้แล้ว ว่า นี่
เนี่ย
แอดเห็นตัวเลขอยู่ไสเนาะอ๋ออันนี้หางอันนี้หาง
แล้วเรา
อยู่ทางหัว
อันนี้หัวเอาพี่น้องบ่รู้ว่าทางไหนหัวทางไหนหางเพิ่นมันมีช่องว่างระหว่างหัวระหว่างหางเลยพี่น้อง
เนี่ย กันเต่าธรรมดาสิเห็นหัวเห็นขาโลด
มันบ่จักหางอยู่ไสจักหัวอยู่ไสดอกพี่น้อง
นี่ปูญาเฮากับมานํอยู่นี่ปูญานี่ปูญาศรีสุโธเฮากับมานี่ปูญาเฮา
อืม นี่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  เดี๋ยว แอดเห็นตัวเลขแอดสิซีบอกพี่น้องสำหรับเตาอย่าฝึงงับมือเด้อ
เนี่ย
นี่เด้อพี่น้องนี่นี่
ฟ้าบ่ฮ้อง
นี่นี่ ตัวเลขสีอยู่ว่างนี่แหละค่ะพี่น้องนี่นี่ตัวนี้แหละคักกมูนี่เอา
หาเป็นช่วงเฮาปูเพิ่นให้บริวารมาหา
จึงน้ำกันพี่น้องจึงน้ำกัน
ปูเพิ่นให้บริวารมาหาเพิ่นมาเองบ่ได้เพิ่นให้
อืม
ส่งบริวารเพิ่นมาหาเฮา
เอาขออนุญาตบาดค่ำเด้อให้แกงแกงใสๆผู้หูแก้วตาทิพย์อยู่ทางไกลก็ให้เลี้ยวเห็น สิว่าแอดจะติ่งดูอะไรสิว่าให้ได้เนี่ยเนาะ พี่น้องนี่โอ้แต่ว่าเลขหานี่งามคักพี่น้อง เลขหนึ่งหาโอ้ยเลขอาจารย์คักคักได้บัตร <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวแอดสิขออนุญาตเด้อปูขออนุญาตบาทคำสี่ให้ FC เบิ่งเด้อ เลขหนึ่งแล้วก็เลขหาเด้อค่ะพี่น้องติดกันนี่เลยเด้อค่ะ15แต่ข้างเทิงนี่แม่นยังนี่พี่น้องเบิ่งซอยกันเอาเห็นเป็นตัวใดก็ลองเม่นมาบอกเด้อค่ะแต่ว่าที่แน่ๆนี่15นี่ชัดเจนค่ะพี่น้องค่ะ15ชัดเจนเลยเด้อค่ะพี่น้องแห้งเบิ่งแห้งงาม แอดสิพาเบิ่งผ่านโทรศัพท์คือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อ๋อจึงไว้ เอาวันนี้ค่ะพี่น้องรู้สึกสิปวดแขนจักหน่อยแล้ว <laughs> ค่ะเอาวันนี้เอาสาธุเด้อปูเด้อ
เอา สิจับให้ FC เฮาเบิ่งคักๆหามีโชค
นี่นะเอาเบิ่งคักๆเอา
ปูเพิ่นมาหาเฮาเองบ่ได้ศาลปูเพิ่นให้ตัวบริวารเพิ่นมา
นี่ละอยู่ลักษณะนี่แหละอาจารย์เอาลงอีกหน่อยนึงหน่อยนึง
ให้โชคโค้งสุดท้ายเฮา
เห็นบ่
กันเห็นตัวใดว่าเป็นที่เด็ดก็จัดเลยครับผมลงทุนรับทรัพย์ทันทีงวดวันที่1เฮานี่ FC ได้เฮา
เนาะ
ก็บอกปูอยู่ให้ FC เฮาได้รับโชครับทรัพย์ก้อนโตสุคนสุคนงวดวันที่1นี่ พี่แอดมินก็ทุกช่อง
ค่ะเอาบัดนี้ก็สิ ชัดเจนแล้วค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะอาจารย์เด้อ ถ้าฟังคำยืนยันอีกเทื่อนึงก่อน
คือ แตกแน่ ครับผม
แตกแน่รับทรัพย์
แตกแน่ครับผม
ค่ะมั่นใจนะอาจารย์มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
ครับมั่นใจครับผมมั่นใจคืองวดวันที่1มีนาคมปี2565นี่แตกแน่ความรับทรัพย์ก้อนโตครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของสุดท้ายของอาจารย์ ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ ให้มา715เนาะค่ะ3ตัวเนาะค่ะพี่น้องเน้น15เนาะค่ะพี่น้อง7185นี่เนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจทางช่องเนาะค่ะแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC นะคะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะวันที่1มีนาคม 2565 ก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เด้อพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ